สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านเฟิร์สอยุธยาปลาสดนะครับวันนี้มีปลากระโห้มาลงครับเป็นปลากระโห้ไทยใส่รถกระบะมาจากแม่น้ำท่าจีนนะครับวันนี้มา 5 ตัวอัดออกซิเจนมาเลยเนี่ยครับพี่เขาก็พยายามจับอยู่นะครับนี่ขนาดเดินทางไกลมานะมันยังแข็งแรงอยู่เลยตัวนึงเนี่ย20 กว่าโลนะครับถือว่าใหญ่มากนะถ้าเป็นปลากระโห้แบบนี้แต่ว่าถ้าใหญ่ที่สุดเนี่ยอาจมีถึง100 โลนะครับดูหน้าตาของมันชัดๆนะครับเนี่ยแหละปลากระโห้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็ไม่ได้แย่นะแต่ทำไมคนชอบไปแซวกันว่าหน้าตาเหมือนปลากระโห้นะครับสองตัวนี้คือปลากระโห้เหมือนกันแต่เป็นปลากระโห้ไทยกับปลากระโห้อินเดียครับกระโห้อินเดียเนี่ยสังเกตดูว่าสีมันจะอ่อนกว่าแต่หน้าตาก็คล้ายๆกันนะครับแต่2ตัวนี้ตุยแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอามาทำอาหารถ้าเทียบกันเนี่ยกระโห้ไทยจะเหนือกว่านะครับทั้งความสวยงามทั้งราคาและรสชาติของเนื้อปลานะครับเดี๋ยวจะแล่ให้ดูเลยไม่ดราม่านะครับตัวนี้ตุยแล้วครับก็ไม่ให้เสียของเดี๋ยวมาทำลวกจิ้มเลยครับปลากระโห้ให้นึกเล่นๆว่ามันคือปลาตะเพียนยักษ์เนื้อมันก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ด้วยความใหญ่เนี่ยเนื้อมันเลยแน่นกว่าแล้วก็สามารถหั่นเป็นชิ้นๆเอาไปทำต้มยำลวกจิ้มผัดฉ่าได้หมดเลยครับส่วนที่อร่อยที่สุดก็คือตรงนี้ครับส่วนท้องซึ่งมันจะติดเนื้อติดหนังวันนี้น้องเฟิร์สโชว์เมนูลวกจิ้มปลากระโห้ครับเนื้อปลาสดๆใส่ลงไปลวกแป๊บเดียวกับบรรดาเครื่องสมุนไพรต่างๆนะครับเมนูนี้ไปหากินตามร้านอาหารหายากมากนะครับไม่มีแน่นอนเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราได้กินครับเสร็จแล้วครับนี่คือปลากระโห้ลวกจิ้มนะครับเนื้อมันเนี่ยพอลวกแล้วขาวจั๊วเลยนะครับเห็นไหมครับปลาสดๆแบบนี้ไม่คาวแน่นอนครับมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยถ้ากินเปล่าๆเนี่ยเนื้อมันจะไม่ค่อยมีรสชาติต้องมีน้ำจิ้มช่วยครับแต่ว่า texture ดีมากๆเลยเนื้อเขาจะละเอียดแบบปลาตะเพียนแต่ว่าจะมีความแน่นๆเหมือนปลาม้านะครับ